นางวดที่แล้ว โอ้ อย่าพกมีด อันตราย
อย่าพกอาวุธ
ดูนะครับ ไม่ธรรมดา อียะ สมัยหนุ่มๆ แกนี่ฟาดหมดแถวเนี้ย
ฟาดเรียบ
ดูท่านผู้ชมครับ เกี่ยวข้าวแกก็ โอ้โห เต็มทุ่งหมดเลยครับ ทางโน้นก็มี
รถอะไรได้
ประมาณ 10 กว่าคนนะครับ มาช่วยเก็บด้านข้าง
เล่น
อย่างเงี้ย
ดูลูกสาวใครหน้าบูดแท้ หน้าอยู่ตามมาเยอะ เลยตรงคุยแกนะต้อง
โชว์นี่แกเจีย รำแกไฟก็ได้
อากาศยามเย็นนะครับ ดูคนเยอะมากเลยครับนี่
คนเคยเห็นรถเกี่ยว
โอ้ คนไม่เคยเห็นรถเกี่ยว แหม ธรรมดา ไทยมุงเนาะ ทางโน้นก็มีครับ
ใช้ญาติเยอะ
ใช้ญาติเยอะ แกบอกว่าคนญาติเยอะก็อย่างนี้นะครับ ได้เปรียบเขานิดนึง ไม่เป็นไรครับ เปลือง จะได้ข้าวเยอะครับ ไม่เป็นไร วันนี้แกเลี้ยงไม่อั้น ใครอยากกินอะไรสั่งเลย แกบอก ทางโน้นก็มี ยามเย็น คนช่วยแกเยอะมากเลยนะครับ มีทุกจุดเลย ตรงนี้ก็ยิ่งเยอะครับ ทางโน้นอีกครับ ข้าวแกสวยมากเลยนะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงาน โน้นก็มีครับ ดีมากครับ ดูเจ้าของนาครับ เกลี่ยข้าวออกจากคันนานะครับ เป็นไรเนาะลูกพี่ มาแล้วครับ ข้าวล้มหนาหนา สงสัยใกล้จะเต็มลุ่มอุ้มแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเทข้าวนะครับ ว่าจะสะอาดไหมครับ ข้าวจะสะอาดไหมครับ เจ้าของนาบอกถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ แกจะให้กินซอยจุ๊ เอาเลย เลย เลย ดูข้าวนะครับ โอ้ ดู FC ครับ รอดูรถเกี่ยว แหม ฮะ
กี่มือน่ะ นั่ง
ดูครับ อ๋อ เจ้าของนาบอกเกี่ยวข้าวดีขนาดนี้ครับ เดี๋ยวให้กินซอยจุ๊นะ มาดูว่ามีไหม โอ้โห กลายเป็นพันหมี่ <laughs> โอ้ แย่เลย ดูบรรยากาศนะครับ ญาติพี่น้องเยอะขนาดเลย สะอาดไหม สะอาดมากเลยครับ คนเยอะขนาดครับ มาช่วยงานแกนี่ ญาติพี่น้องแกเยอะนะครับ ดูครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ